สวัสดีครับ channel tiewpaiyai วันนี้เราพามารีวิวโรงแรมใหม่ครับ ชุนหลีแกรนด์ครับ กลางเมืองโคราชครับนครราชสีมาเราไปดีกว่า เดินขึ้นมาแล้วออกจากลิฟต์มา อยู่ใกล้นะครับ ผมอยู่ห้อง 508 ครับ เป็นเตียงเดี่ยวเราไปดูข้างในดีกว่า นี่ครับเหมือนเดิม ห้องน้ำสวยเชียว สวยงามอร่ามตาดีแท้สะอาด ตืด ฝักบัวเป็น rain shower นะครับ rain shower น่านอนทีเดียว ห้องน้ำโหใหม่เอี่ยมนะครับ ชักโครกอยู่ด้านขวา อ่างอาบน้ำมีที่กระจกให้ด้วยครับ กระจกโกนหนวด ตู้เย็น ปิดตู้ ชั้น 5 509 แอร์ยังเป็นรีโมทอันนี้หยิบไปได้นะครับ เรามาดูเตียงดีกว่า โหเป็นเตียงไม้นะครับ เตียงไม้ หัวนอนมีปลั๊กให้ครับหนึ่งข้าง แวบดึงออกมา ฟึบ แอร์ ด้านนี้มีปลั๊กอีกไหม มีปลั๊กอีก2รูนะครับ อยู่ด้านนี้ หัวนอนด้านนี้ เตียงใหญ่มาก king หรือ queen ผมน่าจะได้ king size ทีวีครบ มีตู้เย็น โต๊ะนั่งทำงาน มีอะไรอีกอะระเบียง โอ้โห ระเบียง เปิดระเบียงไปดูหน่อยสิ เปิดเป็นไหมเนี่ย ช่างมัน เปิดไม่ได้อะ อ้าว เปิดตรงนี้ อ่ะ ระเบียงเปิดละ แวบ มีโต๊ะให้นะครับ ไว้คนดูบุหรี่ ตอนนี้ฝนตกพรำๆ มองไปเห็นเมืองโคราชแล้วครับ นู่น ฝนตกพรำๆ ที่จอดรถ นี่คือด้านหน้าโรงแรมที่เราลงเมื่อกี้นะครับ เช็คอินแล้วก็เดินขึ้นมาเลย ที่จอดรถ มองเมืองโคราช แวบ ในห้อง ก็สวยงามดีครับ เตียงเดี่ยว โต๊ะ พื้นเป็นอะไร พื้นเป็นลามิเนต ใช่ไหมผมเรียกถูกว่าลามิเนต ลามิเนตครับ พื้นเป็นลามิเนต เตียง โอ้โห ไม้สักแกะ ไม้บอกไม้จากพม่านะครับเนี่ยแกะ กว้างใหญ่สวยงาม แป๊บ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  โต๊ะทำงาน ทีวีโอ้โห ตู้เย็นของกินมีแล้วอุ้ยมีการล้างน้ำร้อนกาแฟ ของกินเพียบ ตู้เก็บเสื้อผ้าก็มี สุดยอดใหม่ครับโรงแรมใหม่ ยอดเยี่ยมน่าอยู่ทีเดียวครับราคาไม่น่าแพง ห้องน้ำนะครับหมุนให้ดูรอบหนึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูหนึ่งรอบ โคราชนครราชสีมานี่ชุนหลีแกน อ่านออกไหมชุนหลี แกน ไปกินข้าวครับข้างล่างก็มีร้านอาหารอยู่เลย เราไปร้านอาหารดีกว่า โอ้โห สวัสดีค่ะ ยิ้มสวย สวัสดีครับ
นั่งนี่ค่ะ
ได้ครับ
คนอื่นนะคะ
ไม่รู้มัน
นั่งรอตรงนี้หนูสั่งอาหารละ
ข้างในหรือข้างนอก สวัสดีครับ ครับโอ้โห อะไรครับเนี่ยห้อยจ้อเทคสองเอ้ยเอาจ้อปูเหรอ
จอปู
อันนี้ ยำถั่วแพร ถั่วพู เหลือแค่นี้ ขาหมู ต้องปรุง
ลองชิมแบบไม่ปรุงอย่างพี่ออย
เอา
เนี่ยนิสัยคนไทย ปรุงไว้ก่อน คนไทยจริงๆอยู่นี่ไง
ต้นไหนวะ ต้มยำปลานะครับต้มยำปลา
มีเห็ดด้วยอ่ะ
ต้มยำมีเห็ดด้วยไม่เป็นไรช่างมันมองไม่เห็นนี่ดูมือนะครับมือเล็บสีสวยเชียว ฮึบ โหน่ากินครับอันนี้ทะเลผัดผงกะหรี่นะครับดู ทีเด็ดครับที่นี่ ห้องน้ำไฮเทคครับดูดีครับ โอ้โห เปียกหมด ไม่รู้เรื่องเลย เอ้า เฮ้ย มีสองทางด้วยเว้ยบิดไปข้างนี้เป็นไง ข้างนี้ทางนี้แล้วปิดเกยมาอีกโอ้ยมีสองอันด้วยเห็นไหมมีสองอัน มันคืออะไรเนี่ย